สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้มาในป่าเด้อ มาหยัง มาหยัง ก่อนสิไปเฮ็ดกิจกรรมกะเห็นป้อกระโดนเนาะ ดอกกระโดน ถ้าชาวบ้านเฮาก็สิเอิ้นป้อกระโดนนี่ล่ะจ้ะ เอาไปหยัง เพิ่นเอาไปไว้ถ้ากินกับก้อยไข่มดแดง <laughs> เห็นอยู่ต่ำๆ ก็อดเก็บบ่ได้เนาะจ้ะ กินบ่ส่ำใดดอกจ้ะ เพราะว่ามันก็จะมีรสชาติฝาดคือใบเพิ่นเนาะ ใบหรือยอดกระโดนนี่ล่ะจ้ะ เฮาก็เก็บเอาไป ส่วนสิ่งที่เราจะไปทำนั้น จักสิได้บ่ได้ดอกพี่น้อง ก่อนอื่นมาชมความงามของดอกกระโดนซะก่อน มันหล่นลง <laughs> หล่นลงพื้นดิน เห็นกะเก็บให้พี่น้องเบิ่งนี่ว่าคือดอกเพิ่นเนาะจ้ะ เพิ่นบานแล้วเพิ่นก็จะร่วงลงมา ร่วงลงมา พอเพิ่นร่วงเบิดต้นแล้ว ยอดเพิ่นก็จะแทงขึ้นมาเนาะ ยอดแตกยอดอ่อน บ่แม่นแทงขึ้นมา แตกยอดอ่อน ยอดกระโดนออกมาเนาะจ้ะ ส่วนมากก็จะกินใบกันกระโดน แต่ว่าดอกเพิ่นนี่กลิ่นเพิ่นจะจักคือกันบ่จ้ะ คนอื่นก็สิคือกันบ่คือเด้อ แต่ว่าอันผู้เก็บเนี่ยรู้สึกเหม็น เหม็นหืนนั่นนะ เป็นจั่งใดบุ จ้า เอาเข้าป่ากันเลยจ้า นี่ไข่มดแดง โอ้ย ฮังนี้ก็มาอยู่ไกลเด้ เกือบยัง โอ้ย ไข่อยู่เด้จ้า พี่น้องจ้า แหย่ไข่มดแดงครั้งแรกเด้อจ้ะนี่ของปี มา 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 หาหมู่ก็บ่มีจ้ะ จับเองถ่ายเอง เดี๋ยวจะให้เบิ่งเด้อจ้ะ ไข่มดแดงจ้า มาเด้อพี่น้อง ไผอยากก้อย แหย่เป็นปีแรก โอ้ เป็นครั้งแรกของปีจ้ะ ก็พอได้อยู่จ้ะ เพิ่นบ่ทันไข่หลายเนาะ ตุงหลาย ฝนเฮาก็ตกเทื่อเดียวจ้ะ ก็เลยลองมาแหย่เบิ่ง ไข่มดแดง ได้เวลา ต่อไปก็ฝนตกบ่อยๆ ก็เห็ดออกแล้วเนาะพี่น้องจ๋า นี่คือไข่มดแดงเด้อจ้า ใครอยากก้อยก็มาเด้อ นี่เพิ่งแหย่ฮังเดียวเด้อจ้ะ ความเป็นตาแซ่บ ก้อยแซ่บพะโล้เด้อจ้ะ ขอบอก ขอบอก เดี๋ยวตอนแหย่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งปานใดเด้อจ้ะ เพราะว่ามาผู้เดียวเนาะ ส่วนหมู่พอดีว่าเพิ่นติดธุระมื้อนี้ก็เลยได้มาผู้เดียว เพราะว่ามันได้ตั้งท่าไว้แล้วเนาะ ว่าจะมาก็ต้องมาจ้ะ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวจะพาไปก้อยกินเด้อจ้ะพี่น้องจ้า มาแล้วจ้า แหย่ครั้งที่สองเด้อจ้ะนี่ อันตอนแหย่บ่สามารถสิถ่ายให้เบิ่งได้เด้อจ้ะพี่น้องจ้า ครั้งที่สองก็ได้ซ้ำนี่ รวมกับครั้งแรกน่ะ ที่น้อยกว่านี้นิดนึงเนาะจ้ะเนาะ พอกินละกะซ้ำนี่ ได้พอกินแล้ว จะไปก้อย ไปก้อยหรือแบ่งใส่แกงก็ได้จ้ะ กิน เอาก็บ่ได้แหย่หลาย เพราะว่ามือก็บ่ค่อยดีเนาะจ้ะ จะเสียเวลาย่างเบิดมื้อคือเพิ่นก็บ่ได้แล้ว เฮาบ่ได้เฮ็ดซื้อเฮ็ดขายเนาะจ้ะ แหย่เพื่อว่าหยัง แหย่เพื่อว่าเจ้าของอยาก อยากยามใดก็จั่งมาแหย่ไปกิน มันก็มีหลายอยู่จ้ะในป่า แต่ว่าเฮาก็เอาเฉพาะเจาะจงที่เฮาเล็งไว้เนาะ เพราะว่าเฮาเคยมาเอาทุกปี เฮาก็มา ว่าเพิ่นไข่เวลานี้เฮาก็มาจ้ะ อันบ่ลำบากก็ซื้อตลาดกินจ้ะ แต่เจ้าของแหย่เองนี่จะปลอดภัยกว่าจ้ะ เฮาก็บ่รู้ว่าเพิ่นผ่านมาจักกี่มื้อต่อกี่มื้อแล้วเนาะ ในตลาด แต่ว่าเฮาเฮ็ดกินเอง เฮาทำเองของเฮา เฮาก็รู้สึกว่าสะอาดปลอดภัย บ่สะอาดก็เจ้าของมือเจ้าของเองนี่แหละจ้ะ <laughs> อย่ากินโลด มันขี้เดียดมือเจ้าของก็บ่ต้องกิน <laughs> จ้า นี่จ้า ไข่มดแดงผลงานของเฮาจ้า ไปแหย่มามื้อนี้ อร่อย อร่อย สดๆ อาหารป่าธรรมชาติ มันออกครั้งแรกๆ เนี่ยจะรู้สึกถึงความแซ่บของเพิ่นเนาะจ้ะ ความอุดมสมบูรณ์ของเพิ่น ไข่เพิ่นก็จะสีสดใส บ่ผ่านการนวดการคั้นหลายมือเนาะจ้ะ เอาแหย่ไปสดๆ เฮาก็ไปเฮ็ดกินเลย นะจ๊ะ นะจ๊ะ จ้า สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนจ้า มักชอบใจในวิถีชีวิตชนบท วิถีชีวิตบ้านๆ พื้นบ้าน อาหารพื้นบ้านกะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้กับช่อง Nan Ubon แหน่เด้อจ้า ขอบคุณที่เข้ามารับชมจ้า สวัสดีค่ะ งามงามงาม